พ่อหนุ่มสำตึง
เฮ้ย พวกนายอะรู้หรือเปล่าว่าน้ำสะอาดของเรามาจากไหน
ใครถามมันวะ
มาเราจะเล่าให้ฟังแต่เราไม่ใช่คนเล่านะ
บอกว่าตัวเองเป็นคนเล่าแต่ตัวเองไม่ได้เล่า
นะแต่เราไม่ใช่คนเล่านะที่เราจะเล่าไม่ได้ว่าวันนี้
เราขอต้อนรับคุณเข้าสู่ Clean Water อ้าวโทษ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 ผิดอันโทษโทษโทษเปลี่ยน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  เราขอต้อนรับคุณเข้าสู่ Clean Water โอ้ย สวัสดีครับผมนายวัฒนากรธรรม ผมมาจากกลุ่ม Clean Water วันนี้เราจะมาเล่าที่มาของน้ำสะอาดนะครับ ว่าน้ำที่เราใช้นั้นมาจากไหนนะครับ
โห
สิ่งแรกที่เราจะมาเล่าก่อนนั่นคือเขื่อนนะครับผม หรือแหล่งเก็บน้ำนะครับ การทำงานของเขื่อนนะครับ จะใช้น้ำจากอ่างเก็บน้ำนะครับ โดยให้น้ำเนี่ยผ่านประตูน้ำมาทางท่อส่งน้ำนะครับ แล้วส่งไปทางเครื่องกังหันน้ำครับผม เพื่อผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าแล้วส่งไปทางโรงงานไฟฟ้านะครับผม แล้วเราก็จะเอาน้ำจากเครื่องกังหันน้ำออกมานะครับผม ออกมาใช้นี่แหละครับ อ่ะ หลังจากที่เราอธิบายเรื่องเขื่อนเสร็จแล้วนะผม มีใครข้องหรือสงสัยอะไรไหมครับ ถ้ามีจัดมาได้นะ เฮ้ย เมื่อกี้ล้อเล่นนะครับ อ่ะ มาเรื่องต่อไปกันเลย เรื่องต่อไปนั่นคือโรงผลิตน้ำนะครับผม โรงงานผลิตน้ำนะ เอาแบบแบบแบบหยิบหนังสือผิดเล่ม โรงงานผลิตน้ำนะครับผม คือโรงงานที่ผลิตน้ำดื่มให้กับเรานะครับผม โดยการคัดกรองสิ่งเจือปนนั้นออกมานะครับผม แต่ถ้าน้ำที่ไว้ใช้งานเนี่ย จะสูบขึ้นมาจากดินแล้วมาใส่ไว้แทงน้ำครับผม แล้วผ่านตัวกรองนะครับ แต่ถ้าน้ำไว้รดต้นไม้เนี่ยไม่ต้องผ่านตัวกรองก็ได้นะครับ ลดลดไปเลยฮะ เดี๋ยวมันก็โตครับ ว้าวกันเลยไหมล่ะวัยรุ่น
ว้าว เชี่ย
แล้วก็น้ำที่เรากินด้วยนะครับ น้ำที่เรากินก็คือน้ำที่สูบขึ้นมาจากบาดาลนะครับผม แล้วมาคัดกรองให้เรากินได้นะครับผม ผมก็ จบกันไปแล้วนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับฟังรับชมจนถึงตอนนี้นะครับ ก็อยากจะบอกว่า กลุ่มเราก็ทำได้แค่นี้แหละครับ ไม่สามารถทำอย่างอื่นได้เพราะ ความจำกัดความมัน เราไม่สามารถคิดหัวข้ออย่างอื่นได้นะครับ ก็ขอขอบคุณมากจริงๆนะขอบคุณครับ เอาละครับ แล้วก็ตัดไปที่น้องพัดกันเลยนะ
เยอะเลย
อย่างนี้นี่เองน้ำที่สะอาดเริ่มจากตรงนี้นี่เอง
ใช่ใช่ ใช่
ไม่สะอาด